นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนชีวิตเรื่องทางนะครับ ซ่อมเครื่องทอดอาหารนะครับ ทอดเฟรนช์ฟราย ทอดมันฝรั่ง มีน้ำมันนะเอ้ยลูกบิด ลูกบิดไม่มีหรือไงเดี๋ยวนะ โอ้ มีลูกบิด ลูกบิดหลุด เสียบปลั๊ก ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมไม่ได้ล่ะ สวิตช์สวยงาม เกิดอะไรขึ้นนะครับ เครื่องทอดอาหารนี่มันมีน้ำมัน โอ้ยน็อตหลุดด้วยนะ น็อตหลวมด้วย มีน้ำมันเยิ้มเลยนะ หอมเลยนะ มีสายไหนหลุดหลวมอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้หักหรือขาดหรือเปล่า ไม่เป็นไรน่าดีอยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวนี้หักขาดแล้วมันจะไม่สามารถคุมอุณหภูมิได้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห นี่แหละ โอ้ยตัวนี้ไหม้เลยนะครับนะ ไหม้เลย ดูว่า นี่นะครับ มันหลวมเนี่ยครับ น่าจะเป็นมันหลวมนี่แหละนะครับ โอ้ นี่เนาะ ถ้าตัวนี้ไม่แน่นเนี่ย นะครับ มันจะเกิดความร้อนแบบนี้แหละนะเพื่อนนะ ยี่ห้อหลุดอีกขนาด นะครับ คือ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะทำเป็น เขาจะตัดอุณหภูมินั้นเพื่อน จะมีสองตัวนะครับในเครื่องนี้ ตัวนี้ก็ตั้งอุณหภูมิเนาะ ว่าจะให้เครื่องเขา ทำงานที่ความร้อนเท่าไหร่ ความร้อนลดลงก็ ต่อ ความร้อนเกินก็ตัดนะ ตัดอุณหภูมิ ปรับ ปรับอุณหภูมิตรงนี้ แต่ตัวนี้ก็คือถ้าอุณหภูมิเกินมันจะตัดเลย นะครับ ทีนี้ไฟก็จำเป็นที่ต้องเข้ามามาผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็มาผ่านเส้นนี้ นะครับ ผ่านตัวนี้ แล้วก็เข้าสู่การปรับอุณหภูมินะครับ ก็ปล่อยมาไส้ นะครับ อีกเส้นก็เข้ามาจากปลั๊กไฟนี้ก็เข้ามาเลย นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันร้อนจัดนะดิ นะครับ อาจจะเป็นเพราะตัวนี้ไม่แน่นด้วยนะ ถ้าตัวนี้ไม่แน่นนะนะครับ หลวมมากเลยนะครับ นะฮะ ถ้าตัวนี้หลวมแล้ว มันจะเกิดความร้อนสูงนะครับ ก็บัดกีนะครับ บัดกีนี้ได้ เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดูอีกทีนะ เสียบปลั๊ก โอ้ได้แล้วนะทีนี้นะ ได้แล้ว ปิดสวิตช์นะครับ นี่หลอดโหลดติดเป็นไฟไหม้ไหม หลวมอยู่แถวนี้ เนี่ยนะครับ ผมก็ขยับที่แรกเนี่ย มันก็หลุดเลย ไอตอนตอนที่มันไม่ติดนะครับตอนที่มันไม่ติด มันอาจจะเป็นตะกันเป็นอะไรพวกนี้ดำๆอะพอขยับมันก็ติด นะครับแต่ติดก็ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ไม่มีการ บัดกรีเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าตัวนี้เนี่ย เขาหลวมแบบนี้ พอกระแสไฟผ่านมันมาก นะครับมันก็จะ ไม่แน่นละไม่เป็นรูปทรงแบบนี้ก็ขยายตัวออกแล้วก็หลุดหลวมไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะ อาจจะใช้งานได้ก็อาจจะร้อนบ้างเล็กน้อยแล้วทีนี้มันไม่ร้อนไปมากก็อาหารไม่สุกนะ นะครับก็ดำเนินการบัดกรีเดี๋ยวดูหน้าสัมผัสนะ เดี๋ยวผมแกะดูหน้าสัมผัสเขาด้วยนะครับเผื่อหน้าสัมผัสเขาดำๆไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน ทีนี้เวลาจะแกะดูหน้าสัมผัสก็หมุนน็อตนะ ตัวนี้ถอดได้อยู่มั้ง ยังไม่ได้โอ้ตัวตัวตัวนี้นั่นนะฮะตัวนี้นั่น นั่นอยู่นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับทำหน้าที่ตัดเมื่อมีความร้อนสูงสูงเกินมากๆที่ตั้งตั้งไว้เขาจะตั้งมันจะมีที่ปรับให้ตั้งความร้อนอยู่ในในตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเพื่อนครับพอมันตัดแล้วเนี่ยมันมันมันจะมีไอ้พลาสติกขาวๆนี่ขึ้นมา เสียกพันลานขึ้นมาว่าไปเราก็กดได้ครั้งเดียวนะครับตัวนี้ เวลาเขาตัดนะครับ ที่ผมจะแกะดูเพราะว่าผมเห็นมันดำๆแบบนี้หน้าสัมผัสมันอาจจะ อาจจะไม่ดีนะครับ ปกติแล้วถ้าอยู่ในสภาวะปกติเขาจะต่อนะเพื่อนตัวนี้จะต่อนะครับต่อกันนะครับ ถ้าร้อนเกินมากๆน้ำยาจากกับ กระป๊อกนี่ว่าไป นี่กระป๊อกซุ่มนี่ว่าไป จะวิ่งมาตามตามลวดเนี่ย นะท่อน้ำยากัน ก็จะมาตรงนี้ ก็จะมาดันกลไกเขาพองตัวขึ้นอะไรเงี้ยนะ ดันกลไกเขานะครับให้สวิตช์ห่างออกจากกันลั่นปั๊บตัวนี้ดันออกมาปั๊บกดกลับ แค่เลย อ่ะไปครับ ผมก็คงต้องแกะดูมาเหมือนคนไทยเอ้ยบัดเทื่อหนาสัมผัสมันใหม่เนาะ แกะออกมาเป็นแบบนี้เพื่อน มองจากข้างนอกมันดำๆไหม้ๆแบบนี้ก็คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าสัมผัสด้วยพอมาแกะออกมาแล้วก็เห็นนะ ก็เป็นดำๆนะครับ เดี๋ยวแกะหน้าสัมผัสออกมา แกะน็อตนี้เนาะนะครับน็อตหนึ่งตัวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นหน้าสัมผัสนะครับ นะครับหมุนตัวนี้เนาะถ้าหมุนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะหลุดออกมาด้วยแล้วนะหมุนตัวนี้นะตัวนี้ก็จะหลุดออกมาด้วย เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าตัวนี้ไม่แน่นนะ ความร้อนก็จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย เข้ามาข้างในเนี่ย ปกติแล้วตัวนี้ก็จะต่อกันอยู่แล้วนะ ถูกดันให้ต่อกันแบบนี้ ทีนี้ความร้อนมันก็จะถ่ายเทจากข้างนอกเข้ามานะครับไม่ใช่ร้อนจากหน้าสัมผัสออกไปนะครับ ในกรณีที่ตัวนี้ไม่แน่นนะครับ ความร้อนจะเกิดจากนี่นะไม่ได้เกิดจากหน้าสัมผัสนะทีนี้ความร้อนเนี่ยก็จะผ่านมานี่มาเผาไหม้ตรงนี้เนี่ยดำเลย แล้วทีนี้เครื่องนี้ก็มีน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันที่ใช้ทอดอาหารน้ำมันก็อาจจะเข้ามาได้นะครับ แล้วทีนี้ก็อะไรแล้วทีนี้ก็ควันแล้วครับทีนี้ นะครับหมุนออกมาทำความสะอาดหน้าสัมผัสครับ นี่นะครับ หน้าสัมผัสนะครับ ที่มีความดำๆอยู่นะเดี๋ยวปัดออกนะครับก็สะอาดแล้วนะครับ เพื่อนครับจะสังเกตได้นะครับเพื่อนครับว่าหน้าสัมผัสเขาไม่ค่อยสึกหรอนะครับ ไม่ค่อยสึกหรอ เพราะว่าหน้าสัมผัสตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ตัดหรอกครับ มันจะทำงานในกรณีที่ว่ามันมีความร้อนมากนะครับ จนเครื่องมันเป็น overheat นะครับความร้อนเกินนะ ตัวนี้เขาถึงจะตัด แล้วทีนี้เราถึงจะมากด นะครับ มากดไหนล่ะ นี่เนาะ นะครับกดตัวนี้นะครับ เสียกเพชรแล่นขึ้นมาว่าจะไปกดปั๊บเข้าไปนะครับจะมาดันตัวนี้ แล้วทีนี้หน้าสัมผัสเขาก็จะต่อกันตามเดิมนะครับหน้าสัมผัสไม่ได้มีการ ต่อหลุด ต่อหลุดอยู่เหมือนกับไอ้เจ้าตัว ปรับอุณหภูมินี่นะนะครับหน้าสัมผัสเขาก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าดำๆแบบนี้ก็ทำความสะอาดไปก็จบเลยไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ทำความสะอาดหน้าสัมผัส เพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับแต่ขูดตัวนี้ เพื่อที่จะเห็นบัตรกีได้นะถึงนะ นะครับ ถ้าดำมากก็บัดกรีไม่ได้นะครับ มีรูให้ด้วยดี เราจะได้เอาสายไฟยัดแหย่เข้าไปในรูนี้แล้วก็ทำการ บัดกรีนะครับ มีแค่นี้เนาะ เออมันมีตรงนี้ด้วยมันมีน็อต มีน็อตที่เป็น เจอความร้อนเข้าแบบนี้เป็นน็อตน็อตเป็นน็อตสแตนเลสไหม นะครับ มันไม่ขาวเลยเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะ ในกรณีที่เพื่อนซ่อมก็อาจจะไม่เจอแบบเดียวกันนะแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้นะ มันหาลักษณะการเสียแบบเดียวกันอาจจะ ไม่ค่อยเป็นนะ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือผมเจอแบบนี้นะครับ กรณีน็อตนะครับเพื่อนก็มีส่วนด้วยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนน็อตก็อาจจะเป็นปัญหาได้เนี่ยตรงนี้มันดำๆเนี่ย มันดำๆนะ ตรงนี้ขาวอยู่เนี่ยตัวนี้ นะครับตัวนี้ดำ นี่ตรงนี้นะหน้าสัมผัสมันจะมาสัมผัสกับเจ้าเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ย แล้วก็ส่งแรงดันไฟมาข้างในเนี่ยผ่านตัวน็อต นะครับก็เลยเปลี่ยนน็อตเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้มีแหวนด้วยนะครับ นั่นแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องทำงานได้ด้วยนะ นะครับ นะครับ ต้องแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับร้อนมากนะครับ ร้อนมากจน ไอ้ปลอกสายกันความร้อนนี่โอ้โห เป็นเปลี่ยนสีไปเลย ตัวตัวนี้ก็แทบจะละลายนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ พอดีมีรูให้มัดนะครับเอาสายไว้มัด แล้วผมจะบัดกีนะครับเพื่อนนะ ต้องมัดด้วยเพราะความแน่นนะครับถ้าบัดกีเลยบางทีหน้าหน้าสัมผัสมันร้อนมันหลุดได้อีกนะครับมันร้อนจากข้างในออกมาหลุดนะร้อนมาก เพราะเขาใช้พลังงานเยอะ เป็นพันวัตต์นู่น นะเครื่องเขากินไฟนะ นะครับก็อาจจะร้อนได้ก็เลยมัดไว้แบบนี้นะเพื่อนนะมัดไว้เนี่ย แล้วจะบัดกีเนี่ยนี่ก็ท่อหดนะเนี่ย จะเลื่อนมาตรงนี้ เนี่ยตัวนี้มันแตกนี่นะไอ้มันเป็นฟุยๆออกมาเนี่ย ใช้ท่อหดมาหดไว้ หรือจะมีปลอกสายใหญ่ๆหน่อยก็ดีนะแต่ผมมันไม่มีนะเนี่ย ทีนี้ก็บัดกีแล้วนะครับ หดเข้ามา ตัวนี้ก็หดเข้ามาหุ้มมาห่อ ผมคิดว่าโอกาสที่เขาจะหลวมหรือจะหลุดต่อไปในภายหน้าผมคิดว่าน่าจะยากอยู่ เพราะผมมัดไว้ดีซะเหลือเกิน นะครับแล้วผมก็ใช้ท่อหดหดไว้ด้วย โอ้โห ท่อหดนี่มันก็สุดยอดเหมือนกันนะยิ่งร้อนมันยิ่งหดเข้านะเนี่ย มันเป็นแหงห่อนแหงย่านได้ไง แหงแหงห่อนแหงหด โอ้ นะครับตัวนี้นะครับเราจะให้มันอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะไอเนี่ยนะครับเอามานี่ก็ได้ เอามานี่ได้ไหมไม่ได้มันอยู่นี่ หมุนเอานะครับประกอบเข้าไปได้หมดเลย นะครับ อ่ะน่าจะเป็นอยู่แบบนี้ล่ะนะครับน่าจะแค่นี้ ตัวนี้ร้อนนะครับแล้วก็จะหลุดไป ก็กันไว้แล้วโดยการต่อและมัดไว้อ่ะนะครับประกอบเข้าไปก็น่าจะเสร็จนะครับน่าจะมีแค่นี้แหละอย่างอื่นก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้นะเพื่อน ดำเนินการนะครับหมุนเข้าไป ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เกิดจาก ความไม่แน่นนะครับของข้อต่อ มันก็เลยกระแสไฟฟ้าไม่ไหลไปนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปก็จบงานเลยนะครับมีแค่นี้แหละครับ ต่อสายซื่อๆกับเว้าเง่ามันจะต้องสิหลาย ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน ตอนนี้ก็ลองได้แค่นี้แหละนะครับ ก็คงจะไม่มีถาดไม่มีน้ำมันที่จะทอดนะครับ แต่ก็น่าจะ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเห็นอาการแล้วว่าสายเขา สายเขาไหม้นะนะครับ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ